มุมน้ำเงินครับนักชกจากประเทศอิหร่านครับต้องบอกว่ากำปั้นโหดหมัดทั้งหมัดซ้ายหมัดขวาหนักทั้งคู่ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงิน Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Iran, Majid Seydali.
หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีครับจากเปอร์เซียอิหร่านครับมาจิตเซดาลี่ครับ
นักชกกำปั้นโหดครับสถิติ สิบสี่ ไฟต์ชนะถึง สิบสอง ไฟต์ด้วยกัน มาจิด เซดาเล
ดูจากหุ่นก็รู้ครับเป็นมวยหมัดแน่นอนครับมาจิตครับ
พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ครับมาถึงมุมแดงจากประเทศไทยกันบ้างครับเรียกได้ว่าคนนี้น่าจับตามองเหมือนกันครับและอายุ ยี่สิบห้า ปี Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand ดังลูกพ่อพระยาเสือ
นักชกจากเมืองมังกรปากน้ำโพครับ ดังลูกพ่อพระยาเสือ
ฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับนี่ครับ วันนี้
ในวัย ยี่สิบห้า ปีครับ
เอาชนะนักชกจากอิหร่านได้หรือเปล่า
แหมฝีมือนี่ถือว่าโดดเด่นเลยครับ
นี่คือตัวแทนจากประเทศไทยครับ นักชกสายเลือดปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ ดัง ลูกพ่อพระยาเสือ
วันนี้จะสมหวังหรือเปล่าครับในการเจอกับมาจิเซดาลี่ครับ
ยี่สิบห้ากับยี่สิบสี่ปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบห้าพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับ ดังเนี่ยเป็นมวยฝีมือครับส่วนมาจิตนี่ประเภทเดินลุยเข้าใส่ดูจากหัวไหล่ก็รู้ครับอ่า
วันนี้ถ้าหลุดถ้ารวมนี่เตะเถิดเทิงแน่นอนครับในขณะเดียวกันถ้าดังพลาดนี่มาจิตนี่ก็พร้อมที่จะปิดเกมครับ มาแล
โอ้ย้
วโอ้โห
จับแล้วก็เทครับอาศัยเหลี่ยมครับดัง <laughs> ส่งยิ้มให้หน่อยครับ
แน่นอนครับสไตล์เดินบวกเดินชนอยู่แล้วครับมาจิเซเดลี่
โอ้ ตันมากครับหุ่นแกนี่มาขามข้อกว่าๆครับ
นี่ครับซ้ายแย่ไปก่อนโอ้โหเบี่ยงฮุกซ้ายมาแข้งขวาตาม
โอ้ดังต้องดักจังหวะดีๆเลยครับ ไม่อย่าเผลอไปอยู่กำปั้นมาจิตละกันครับ
จากทุกยาไฟคลับนะครับมาจิเซเดลี่ โอ้โหชิงตีก่อนเลยครับมาจิเซเดลี่ยกก่อนครั้บ
โอ้ โอ แต่ความเป็นเนื้อเป็นน้ำเนี่ยมันอยู่ที่ทางดังครับ นี่ครับ โอ้มาจิตที่ตีไปห้าหกทีครับดังตีทีเดียวนี่เอาคืนหมดเลยครับ
ขอประเภทโป้งเดียวโครมเดียวครับ
ขยับ หวดล่างครับเอาต่อยหมัดสามหมัดบล็อกดีๆดังโอ้ยโดนเตะสวนล่วงเลยครับมาจิต
พอจังหวะต่อยมานี่ดังนี่บล็อกไว้หมดเลยครับขยับจะออกขวายังไม่ออก หาจังหวะครับมีเต้น footwork มาจิตนี่ก็รอครับขวานี่เกร็งไว้แน่นเลยครับ โอ้โห
หวด
โ
โอ้ย เกือบไปครับ
พวกกันเดินน่ากลัวจริงๆครับ ขยับมาหนึ่งสองมาอีกแล้ว
โอ้ดังเข้ามาบ้างครับขู่บ้างครับ โอ้โหดูแกเหวี่ยงหมัดสิครับ
แม่ที่จริงเหวี่ยงอย่างนี้ลำตัวดังนี่ก็เปิดกว้างนะครับแต่ก็กาต่อยหน้าอย่างเดียวเลยครับเซเดลี่
โอ้ยเจอแข้งขวา แข้งโอ้
มาอีกแล้วโอ้ย
ยเตะกระเด็นเลยครับ
ยังยิ้มได้นะครับดังลูกพ่อพระยาเสือ มวยฝีมือจัดจากนครสวรรค์ครับ
โอ้ดูมาจิตแกเหวี่ยงหมัดนี่แกทิ้งทั้งไหล่เลยครับ ท้าทายจินตนาการมากครับคู่นี้ครับ ถ้าต่อยไม่หล่นนี่ก็อิ่มแข้งครับมาจิตครับผ่านยกแรกครับ
โอ้แค่ยกแรกนี่ก็ใจเต้นตึกตักแล้วครับ จากการเหวี่ยงหมัดของคนนี้ครับมาจิเซดาลี่ครับดูภาพช้า เนี่ยทั้งแข้งทั้งหมัดครับ
โอ้ ย ดูจังหวะนี้ครับจับแล้วก็มีปักศอกไปด้วยครับดัง
อือหือลูกนี้เตะตัวลอยเลยครับ
โอ้เตะบริเวณข้อพับอะครับ แกออกแต่ละทีนี่แบบหวังผลเลยนะครับมาจิตครับ อ่ะดูต่อครับยกสองครับ
เรายังไม่เห็นนะครับว่าถ้าดังโดนจังๆแล้วจะเป็นยังไงครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่มันก็ติดบล็อกบ้างวืดบ้าง แต่ก็มีความระมัดระวังตัวมากขึ้นเลยครับโอ้โหเบิ้ลแข้งขวาครับแหม้เอวอ่อนเลยครับ
โอ สวยครับ โอ้สองแข้งเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดเลยครับโอ้ย
อืมใจเย็นใจเย็น โอ้โหขอหลุดอย่างนี้สักสามสี่ครั้งครับ หวดแบบจ่าๆแบบนี้
โอ้แล้วหวดด้วยนักแข้งครับดูครับ เสียงอาจจะไม่ดังครับแต่มันโอ้โหลงน้ำหนักนี่แรงครับ หลุดโดนอีกแล้วมาจิตโอ้
โอ
้
ยเตะปาดหน้าเลยครับบิดล้มลงไปอีก
ย อ้าวแตกหรือเปล่าครับมาจิต
โอ้เหมือนจะแตกครับบริเวณใต้ตาซ้ายครับเดี๋ยวต้องดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง
โอ้ขยับขยับขยับเข้ามาดังง้างหลอครับ พลิกมาตีครับโอ้ทำดีครับจังหวะนี้ หมา หมาจิตนี่
โอ้สู้ไม่มีถอยจริงๆครับ
เล็งเลยครับ โอ้จังหวะนี้เบิ้ลเข่าสวยครับ โอ้แตกจริงๆครับมาจิตครับ
โอ้ย เลือดตอนนี้นี่ไหลมาอยู่ที่หน้าอกแล้วครับขว้างขวาไม่โดนครับ
โอ้ ถ้าแกเน้นกว่านี้สักหน่อยครับไม่เหวี่ยงทิ้งเหวี่ยงขว้างนี่แม่มีโอกาสมากกว่านี้ครับมาจิตครับ นี่ครับ โดนแข้งเข้าไปอีก
นี่นะครับที่เขาบอกว่าบ้าเลือดนะครับ เดินเข้าใส่แล้ว
โอ้ยโดนแข้งขวาอีกแล้วเอ้า
อ้าวเสียหลักครับ เลือดตอนนี้นี่จำหน่ายจ่ายแจกไปถึงตัวดังแล้วล่ะครับ เดินเข้ามาเจอแข้งขวาโดนครับลูกนี้ โดนด้วยเสียหลักด้วย
ความพยายามนี้เป็นเลิศจริงๆครับมาจิตครับ โอ้เนี่ยครับแก็บ เหวี่ยงไป ท่านเน้นกว่านี้สักหน่อยนี่ อาจจะมีโอกาสมากกว่านี้ครับ เหวี่ยงทิ้งเหวี่ยงขว้างสิ้นเปลืองไปหน่อยครับมาจิต โอ้ยโดนพลิกลงไปอีกแล้วครับ
ไม่เจ็บแต่ว่ามันเปลืองแรงครับแบบนี้
โอ้แล้วลุกขึ้นมาสะบัดเลือดครับมาจิตครับ โอ้ดังรอเลยครับรอเข้ามาสิแม่หมดยกซะก่อนครับ
โอ้โหเลือดโสมหน้าเลยครับ
โอ้บริเวณเหนือคิ้วครับใต้คิ้วครับด้านซ้ายครับมาจิต โดนอะไรครับเดี๋ยวต้องรอดูภาพช้าครับ โอ้นี่จังหวะต้นยกครับ เตะตัดล่างนี่ตัวลอยเลยครับ แข้งหรือเปล่าครับ
โอ้โหไต่ปัดปาดโอ้โห
โอ้ ย
น่าจะใช่เลยครับ
โอ้ยนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเตะตาแตกครับ
โอ้โหลุกนี่ครับลุกขึ้นมานี่เลือดยิ้มมาเลยครับ ยกสุดท้ายครับแน่นอนครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับมาจิเซเดลี่จากอิหร่านครับ ยังหวังเหมือนเดิมครับขอทีเดียวครับ
โอ้โหแต่ดังนี่ก็รอดักเอาเลยครับเข้าใกล้ก็รวบเอาไว้ครับ เด้งตี โอ้วงในครับ โอ้มาจิตรัดอย่างเดียวครับ
แต่กรรมการก็เหลือบดูแผลนิดๆครับไม่เป็นไร
โอ
หลุดครับเจอแข้งข้วาอีกแล้ว
ย โอ้หัวร้อนไปหน่อยครับมาจิตครับ
โอ้โหแปดหลุดนี่ก็รู้นะครับวิ่งหนีเลย
ซุกหัวซุนเลยครับเออ
ขยับมาครับขยับมา บล็อกก่อนบล็อกก่อนล็อกมาโอ้โหกระชากมาตีแล้วครับ ล็อกมาบิดอื้อหื
อื
อ
ม โอ้จังหวะนี้นี่อาศัยเหลี่ยมมวยผสมกับความเก่าครับดัง โอ้มาจิต ใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าไปครับ เตะก็ไม่ถึงอีกครับ
โอ้โหไม่ทราบว่านักแข่งของดังนี่จะเจ็บบ้างหรือเปล่าครับ ออกแต่ละทีเนี่ยมันเข้าเป้าจังๆทั้งนั้นครับ
อืมจะต่อยกว้างไว้หน่อยครับมาจิตครับ คือตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะครับจะต่อยลำตัวก็ต่อยลำตัวต่อยบนก็ต่อยบนนะครับ ลังเลละละละลังครับดังก็เห็นหมดแล้วครับตอนนี้ครับ
อืมแข้งขวาครับดีครับ โอ้โห ต่อยสวนหมัดเลยอ่ะ แหมยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับแข้งขวาของดังครับเอาไปแข้ง้ซ้ายหน้าบ้างขวาหลังบ้าง
โอ ย เอา โอ้เตะมันเลยครับวันนี้ดังครับว้าว <laughs> ไปเตะตรงนั้นทำไมมาจิต อาจจะมากระชากครับโอ้ยมาจิต
แค่ลูกนี้ง่ายๆครับ easy easy
โอ้ส่ายหัวเลยครับผิดหวังตัวเองครับ
โอ้โหแต่ได้ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ มาจิเซเดลี่ เจอแข้งขวาอีกแล้ว โอ้โห
โอ้เบิ้ลด้วยครับ
ต้องถอยครับ
อีกทีครับเอา เอา
โอ้โหเพิ่งตบเกียร์อาครับ โดนเยอะๆนี่อาจจะมีจุกมีเจ็บครับ
โอ้เหนื่อยครับมาจิตดูหายใจครับหายใจทางปากแล้วครับ โอ้ดังทีครับเลือกเลยครับแบบนี้ดัง โอ้ยเสียหลักอีก โอ้โห แม่จะยื่นนวมไม่แตะครับมาจิตแกพุ่งเข้าใส่เลยครับ
โอ้โหต่อยสนุกเลยครับกู้เปิดหัววันนี้ครับเด็ดมวยเดือดละเลงเลือดกันซะแล้วดูภาพช้าครับเหวี่ยงวืดวาดวืดวาดพอหลุดนี่ก็วิ่งถอยเลยครับ นี่ครับวิ่งเลย
โอ้นี่แข้งขวาเข้าไปเต็มเต็มหน้าอกครับนี่ครับขวา
โดนจนต้องถอยอะครับ
เอาละครับแต่ผู้ชนะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น The winner one and only goes to Red
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับดังลูกพ่อพญาเสือครับจากนครสวรรค์วันนี้อาศัยเชิงมวยที่เหนือกว่าครับดักเตะเอามาจินี่หน้าแหกไปเลยครับ